สวัสดีครับ เจอกันเช่นเดิมนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะกร Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวเหมือนเดิมนะ ตัวนี้จะเป็นวากิซาชินะครับ เป็นดาบขนาดกลาง ขนาดความยาวรวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เนาะอ่าออกโทนสีสไตล์คลาสสิกนะครับ สีดำตัวนี้สีดำด้านเลยนะครับดำด้านสวยๆเลยนะ แบบนี้เชือกพันฝักเขาจะเป็น สอง สีนะ เป็นสีดำขาวนะครับ match กับสีกระเบนกับด้ามจับเห็นไหม นี่เลย ตัวนี้ match กันเลยนะครับ ตัวนี้ด้ามจับกระเบนแท้นะครับ กระเบนแท้สีขาวตอกสองหมุดไม้ไผ่นะครับ เห็นไหม อ่ากระเบนแท้เป็นเม็ดๆสวยๆเลยนะครับ พันด้วยเชือกพันอ่าพันด้วยเชือกพันด้ามจับนะครับ เป็นสีดำนะครับ พันแบบคลาสสิกคลาสสิกเลย นะครับ โอเค ต่อไปซื้อบานะซื้อบาตัวนี้จะเป็นลายคลื่นแบบนี้ สวยๆเลยนะครับ นี่ อ่าเป็นลายเสือลายคลื่นแบบนี้นะครับ สวยๆคลาสสิกคลาสสิกออกแนวญี่ปุ่นเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนใบดาบนะ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็กตีทบดามัสกัสนะครับ ใบดาบนะครับ ใบดาบเป็นเหล็กตีทบดามัสกัสนะครับ ไม่มีร่องเลือดนะ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลยนะครับ อ่าสวยๆเลย สันหนา แปด มิลนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมลายตีทบสวยๆเลยนะครับ ดูอีกฝั่งนะ นี่นะครับ ฮาบากิทองเหลืองแท้นะฮาบากิทองเหลืองแท้นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ส่วนราคานะ ราคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นสำหรับวากิซาชิ ตีทบดามัสกัสเล่มนี้นะครับ เป็นสีดำด้านเนาะ สีดำด้าน ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ